สวัสดีค่ะพี่โด เดี๋ยววันนี้หนูจะ อธิบายการเรียนภาษาญี่ปุ่นของหนูให้โดได้ฟังนะคะพี่โด หนูเรียนได้ ภาษาญี่ปุ่นได้เพิ่ง สองสามปีแล้วเพิ่งปีนี้อยู่ปีสามทับหนึ่ง ปีสามทับหนึ่งเรียนกับครูครูเซนเซ หนูก็ วินี้ เขาให้สอบระดับเกือบทุกปีพี่โดจริงๆหนูพูดจริงเพราะว่า หนูตั้งใจเรียนเพื่อเพื่อพี่โดแหละเพราะว่าอยากจะเป็นเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญให้พี่โดตอนวันเกิดพี่โดในปีนี้ อยากอยากอยากให้พี่โดยิ้มเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะหนูอยากให้พี่โด ชอบตอนพี่โด ยิ้มให้หนูเวลาหนูเวลาฝึกซ้อมเพลงญี่ปุ่นเขาหนูอยากเป็นไอดอลมากๆหนูเลยหายใจได้หายปุ่นเพราะว่า หนูใช้เรียนนี้เรียนเพราะหนูเก็บตังค์ซื้อซื้อเรียนซื้อหนังสือเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองเลยพี่โหน่งเพราะว่า หนู หนูหนูกับกลุ่มเพื่อนรักกันเรียนกันหมด แล้วแล้วแต่บางกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย หนูเพิ่งเรียนได้ สองสามปีสมัครเรียนตอนเรียนออนไลน์ตอนอยู่เรียนปริญญากูลหนูเพิ่งสมัครเรียนตอน ก่อนจบม หก สมัครเข้าคอร์สเรียนกับคุณเซก่อนจบม หก ตอนนั้นยังเพิ่งอยู่ได้ น่าอยู่ปีหนึ่ง ปีหนึ่งทับ ทับหนึ่งอะไรเงี้ย ตอนนี้ยังไม่รู้เลขที่ ตอนนั้นเพิ่งเรียนใหม่ๆเพิ่งจดคำศัพท์อะไรต่ออะไรแล้วก็อ่านหนังสือด้วย ก็ฝึกเขียนฝึกคัด แล้วก็ฝึกอ่านด้วยตัวของตัวเอง ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้พี่โดดแล้วกันนะคะพี่โด หนูก็ตั้งใจเรียน ขายอาหารตามสั่งเพื่อพี่โดเพราะว่าหนู หนูอยากเห็นพี่โดเวลายิ้มเวลาหัวเราะดีใจมาก ขอบคุณค่ะที่พี่โดที่จะจะส่งหนูเรียนหนูก็ดีใจ หนูก็ เราสองคนกลับมาคืนดีกันแล้วนะ ไม่หันเรากันแล้วนะพี่โดก็ จะทำตัวเด็กดีเพื่อพี่โดหนูจะไม่ ที่หนูสอนไปอ่ะเพราะหนูรักพี่โดทำหาหนูเป็นห่วง หนูไม่อยากให้พี่เป็นอะไรมากกว่านี้ จริงๆ จริงค่ะ เพราะว่า หนูเรียนได้ เพิ่งอยู่ปีสามเลขที่สิบเก้าไม่ได้เป็นหัวหน้าหรอก เพื่อนคนอื่นเขาเป็นแทนเพื่อนที่เรียนเข้าคอร์สกับคุณเซชื่อชมพู แล้วก็ คนญี่ปุ่นก็มาเรียนเหมือนกันพี่โดเพราะว่า ช่วงเนี้ยการเรียนภาษาแข่งขันกันเยอะมากแข่งขันการเรียนมาก แข่งขันวัดวัดระดับเรื่องภาษา แล้วก็ ให้ ให้เราฝึกพูดเกี่ยวกับภาษาต่างๆอะไรเงี้ยเหมือนที่เราเคยเรียนภาษาจีนใช่ไหมพี่เราเคยเรียนภาษาจีนใช่ไหมคะ หนูยังภาษาจีนของหนูก็ จะไม่ค่อยคล่องดีเท่าไหร่แต่หนูก็ ตอนนี้ขอเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวไปก่อน อยาก หนูอยากให้พี่โดยิ้ม หนูชอบตรงที่พี่โดยิ้มมากเวลาหัวเราะ น่ารักมากๆเหตุผลหนูที่ ที่หนูได้เรียนหายปุ่นได้เพราะว่าพี่ได้พี่โดช่วยส่งเสริม หนูก็ดีใจ นี่แหละคือเหตุผลของหนูที่หนูเรียน หายใจเรียนหายปุ่นเพราะว่า อยากเป็นไอดอลญี่ปุ่นมากๆเพราะว่าอยากเป็นนักร้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โหเพราะว่า หนูอยากสร้างรอยยิ้มสดใสเหมือนเหมือนพี่ริจังเพราะว่าการเป็นไอดอลน่ะต้องทำงานหนักๆต้องต้องฝึกเขียนลายเซ็นให้กับแฟนคลับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โดเพราะว่า ถ้าเราเป็นไอดอลเราต้องสร้างรอยยิ้มสดใสให้กับแฟนคลับที่อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหลังข้างหน้าก็เหมือนกัน นี่แหละคือ การสร้างรอยยิ้มสดใสการสร้างความสุขเสียงบันเทิง การสร้างรอยยิ้ม นี่แหละคือการเป็นไอดอล จริงๆค่ะขอบคุณค่ะพี่โดขอบคุณมากค่ะ